เอ้ยเย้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 โอ้โหเฮ้ย เอ้ยมันกระโดดขึ้นไปได้มันกระโดดขึ้นไปได้ ตอนเนี้ยข้างบนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ
เห็นนะ อ้าวเราโบ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่โบ๊ทเป็นนักปีนเขาอะจัดเลย
พี่โบ๊ทเป็นนักปีน
นักปีนเขาเคยเคยเห็นนี่ป่ะไอตัว
โอ้ยไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้หรอ
ตอนนี้เลือดจะหมดนะครับ
อ่ะแล้วจะออกยังไงวะเนี่ย
ทางอื่นอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมีทางเนี่ย
แล้วข้างหน้ามีตัวอะไรดักป่ะนะ
มีใครมีปืนบ้างอ่ะปืน flare
หมดแล้ว
มีอะพี่
ลำบาก
มีดักดัก
โอ้ย เอ้า
โอ้โห
ตีโดนเฉย
ออกยังไงวะน่ะ
ปีนไงอย่างเงี้ย
โดดไปเรื่อย
ไปกลับดีกว่าครับ
มันต้องทีละคนอ่ะทีละคนทีละ
ทีละคนดิทีละคน
โอเคโอเคโอเค
มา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 
อ้าวมาละ
อืม
ไปเลยไปเลย
หรือไม่ใช้เทคนิคโดดครับหัวไหม
นี่นี่ดูดูดูผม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 เป็นตัวอย่าง
ทางนู้นมันง่าย
นี่ ลบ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 
พี่โบ๊ทนะพี่โบ๊ท
ตุง
กันหน่อย
วันนี้โบตุงจะมาสาธิตการออกนะครับ
อ้าวไอ้เหี้ยไปหนึ่ง
โอเคโอเค
อ่ะ
เอาแล้วเข้าได้ออกไม่ได้
มันปีนยังไงถือไฟฉายมือหนึ่งขวานมือหนึ่ง
อ๋อมันมีมันมีมันมี มันมีร่องมันมีร่อง
เอาไงเอาไงใครเอาไปก่อนทีละคน
กูว่าผ่าไม้ทิ้งเถอะ
ไอ้
ทีละคนสิทีละคน
เอาเพนเอาเพนกวินเพนกวินไปก่อนอ่าเป้ไปก่อนเป้ไปก่อน
หลบหลบหลบเลยครับมันต้องใช้พี่ในการวิ่ง
ผ่าไม้พี่ไม้พังแล้วช่วยผ่าไม้เถอะไม้พังแล้ว
มันพังได้จริงๆเหรอ
ได้
โอ้
ได้ได้ได้
โดนตัวเฉย
ช่วยผ่าคนละข้าง
แต่ผมใกล้ตายแล้ว
เหลือศูนย์แล้วตอนเนี้ย
เลือดเหลือศูนย์ชิบหายแล้ว
เหมือนเหมือนมาเหมือนมาเพื่อติดป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นดู
เนี่ยมันไม่ออกอ่ะ
ผ่าไม้เหรอพี่ผ่าไม้เหรอเนี่ยมันมันยุบปะเนี่ยไม้เนี่ย ไอ้เหี้ย
เราลองกลับไปทางเดิมแล้วขึ้นไปตรงน้ำตกดีไหมเผื่อจะเจอ
อุ้ยโดนตีอีกแล้ว
เนี่ยไม้งอเนี่ย
ตีกันเองจะตายแล้วเนี่ย
เนี่ยไม้งอเนี่ยช่วยตีดิ
ไม่มียาอะไรด้วยครับ ตายเทโรบิน
ใช้ snack ใช้ snack
snack หมดแล้ว
จะบอกว่า
ใครมีเชือกมั่ง
อะไรที่แบบ
ผมมีผมมี
เออวางเชือกได้ไหมวะตรงนี้
ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
เป้ขึ้นได้เหรออ้าวอ้าวเกือบได้
มันขึ้นจากด้านข้างอ่ะพี่
ต้องทุบไม้ออก ผมมีเชือก
ถ้ามันมีไม้แล้วมันมีทางตันงี้แสดงว่าต้องใช้เชือกป่ะ
เชือก
โอ้ยจะตายจะตายจะตายใคร
เฮ้ยงอแล้วงอแล้ว
ใครฟันกูวะ
มันบอกว่าต้องการธนูแล้วก็ขวาน ธนูขวานพี่
ต้องการน้ำแล้วตอนนี้ เลือดจะลดเพราะหิวน้ำแล้วครับตอนนี้ จอเทาแล้วจ้า
พี่ขาดได้แค่ขวาไอ้สัตว์เอ้ย
เออเออจะตายแล้วจะตายแล้ว
อืมถ้าไม่น่ารอดกันละ
พี่เคหลบพี่เคหลบ
เอาละทุกคนตกอยู่ในทางตัน แล้วกำลังจะ
โอ้ยแล้วมันจะตีตีทำไมวะน่ะ
ออกพี่ออกออกออกได้ออกได้
โทษโทษโทษ
ลาก่อยนะครับทุกคน
จะลองตีหิน
เอา
อ่ะโบ๊ท
อีกนิดเดียวเอง ติดไข่วะเฮ้ยใครมาข้างหลัง
ทำไมเราไม่เราไม่ทำให้พังไปเลยมันงอขนาดนี้แล้ว
เอาตีเลย
ใครมีน้ำพงมา
ตีตีเองอ่ะ
ไม่
ตายแล้วครับ
น้ำ
ตาย
ครับ
ตายแล้ว
มัน drop ของให้กันไม่ได้ด้วย
อืม
ที่เราพากันมาตายเนี่ย
จงไปสู่สุคติเถอะ
พี่โบ๊ทระวังโดนตีผม
ผมก็ตายแล้วพี่พี่โดดขึ้นได้เนี่ย
จิ้มทำไม
พี่เค
โอเค
เขาจะไปสู่สุคติไง
ตอนเช้าแล้ว
นี่โดดขึ้นได้ง่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาเก็บยาเก็บ
ไอ้
ก็ไปเลย
แล้วทำไมโบ๊ทมันทำดูง่ายจังวะ
เอาทีละคนไหมทีละคนไหมใคร
วิ่งแล้วกระโดด
ทีละคนไหมทีละคนไหม
มีอะไรกินมั่งมีอะไรเก็บมั่ง
เอาคนต่อไปเรียงคนเลยค่อย
ไหนวะ
ขวาน
ๆทีละคนหลายคนไม่ได้
ถอยถอยมาหน่อยเดี๋ยวผม
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว
ดูผมดูผม
อืม
มันต้องวิ่งอ่ะ
มันวิ่งไม่ออกอ่ะ
เอาจะ
อะไรได้น่ะคนนึงน่ะน่ะออกมาดิเอาสักคนเผาก่อนเผาก่อน
อ่า
เผา
เผาก่อน
ผ่าได้ไหมเนี่ยอืมผ่าแม่ง
โอ้ยตัวคุณลอยอีกแล้ว
เรียบร้อยลาก่อย
เมื่อกี้ผมฮิว
ลงเอามุงเอาไม้มาช่วยผมหน่อย
เมื่อกี้ผมชุบชีวิตใครไปก็ไม่รู้โอ้โอพี่ครับข้างบนมันรออยู่ครับ
วิ่งไม่ได้อ่ะวิ่งไม่ได้
ผมว่าเผาออกไปช่วยพี่อ่ะมาออกไปหาทางออกกัน
พี่โบ๊ทข้างบนมันลอยตัวหนึ่งเห็นไหมนะ
เฮ้ยออกได้ยังสองคนนั้น
ออกมาแล้ว
ไม่ได้วะ
พี่โบ๊ท ลุยเลยเหรอผมมี molotov อยู่สนใจไหม
อ๋ออย่าตีหวยอย่าตี ลงแล้ว
ตอนโบ๊ทวิ่งโบ๊ทกระโดดปะ
เอาแล้วปา molotov ลงน้ำอีกกู
ตอนนี้ทุกคนนี่อยู่ในวิกฤตที่ลำบากมากนะครับ
สวัสดีครับ
ตามไปสบายแล้ว
สวัสดีครับเดี๋ยวที่เข้ามาดิออกจากน้ำก่อนเร็ว
นี่ไงเห็น Armmer TV อยู่เนี่ย
ออกกันยังออกมากันยัง
เฮ้ยแผงแผง
ออกมากันยัง
แผงวงจรระเบิด
มันโดดไม่ได้วะ
ไม่ได้วะไม่เข้าใจ
ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นไม่ได้ว่ะ
เข้าได้ละเข้าได้ละ
พี่เฟิร์สลองหลบได้ไหมพี่เฟิร์สโทษนะครับ
สาม
เออเรียบร้อย
ได้ปืน flare gun มาแล้วนะครับ
พี่ครับมันเป็นหลุมทางตันนะพี่ไม่มีทางไหนขึ้นได้เลย
แล้วทางน้ำตกอ่ะขึ้นหรือยัง
ไม่ได้ไม่ได้ลองแล้ว
นี่เรามาตายกันใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วผมตายแล้วผมต้องมานิวต้องนิวใหม่ด้วยพี่โบ๊ทที่ไหนเนี่ย
เอาพี่เฟิร์สหลบเถิบเถิบหน่อยดิ
โอ้โห
ทีหลังต้องเวลาสำรวจถ้ำต้องตัดสินใจในการเดินทางนะครับ
พี่โบ๊ทหาทางออกกันขึ้นไปเท่านั้น
มันจะมีเชือกกันมาด้วย
ไอเชือกมาขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ น้ำก็กินไม่ได้แล้ว
โอ้ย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 จะตายโอ้โห
เอาเอา นี่น่าจะได้แล้วเนี่ยเนี่ยง่ายๆแล้วอันนี้อ่ะ
ต้องมีทางออกดิ
อ๋อต้องตีก่อน
ตีก่อนแล้วก็วิ่ง
ตีให้ไม้มันแยกก่อนแล้วค่อยวิ่ง
พี่มันไม่มีทางขึ้นเลยว่ะ
มืดชะมัดเลยฮะ
ไม้ไม้แต่ละคนมันไม่มันไม่เหมือนกันนี่หว่า
เอ้าเหรอ
ขึ้นไม่ได้พี่
ได้
เรามาพี่เรามาตายกันอะเอาจริง
เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้
เฮ้ยไม่เอาดิไม่ตาย
ขอ
เราคือ survivalist
ผมไม่ตายเพราะไม่มีน้ำกินเนี่ย
โอ้ข้างล่างคนป่าเยอะชิบหายเลย
อ้าวเชี่ย
อ้าว
ดักตีตีอยู่วิ่งมาบังอยู่เลย
คนป่ามาแล้วคนป่ามาแล้ว อืม
ตายอีกหนึ่งแล้วเหรอ
ตาย
เราสังเวยไปอีกคนแล้ว
สังเวยคนหนึ่ง
เสียดายของเอาจริงตายของ
ไม่มีของเลย
เออ
มันกลับมาเก็บไม่ได้ไงประเด็น
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปพี่โบ๊ทนั่นมันทางตันทางลงน้ำไม่เฉย
เป้หันมามองว่ามีใครอยู่อีกไหม
หันมามองว่าจะมีใครวิ่งมาโดนอยู่มั้ยเนี่ย พี่มันต้องตีให้แหกก่อนพี่แล้วก็โดดข้ามมาเนี่ยมันข้ามได้นี่หว่ามันต้องตีให้แหก
เฮ้ยมันมีทางลงแปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างในข้างล่างเนี่ย
ผมว่ามันต้องขึ้นได้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ลงแม่งเลยย่า
ตาย
เออ ตาย
ตายไหม
ตาย
ตายไหม
ตาย
ร้อยตาย
พี่ครับผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเด็กเลยอ่ะไอ้เหี้ยคนป่า คนป่าใต้น้ำ
ฮะคนป่าใต้น้ำ
คนถ้ำเบิด
เฮ้ย
จริง
ตรงนั้นมันมีอะไร
มาดูดิ
Little Mermaid
จินมันเมด
ไอ้เหี้ย
นี่เราลงมาแต่เราขึ้นไม่ได้เหรอ
เป้ถ้าเคกับเป้ตีกันคนละฝั่งมันจะโดนกันเองปะ
โอเคมาไกลแล้ว
ไม้มันต้องของใครของมันนะพี่
เป้ตีโดนกูเฉยเลย
เดี๋ยวจะได้แล้วอีกเดียว
เฮ้ยเรามาติดป่ากันใช่ไหมเนี่ย
ตามได้แล้วพี่พี่ต้องตีไม้ให้มันแหกเยอะๆแล้วพี่จะข้ามมาเดี๋ยวผมรอ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีนี่วะ
เฮ้ยผมโอ้ยผมมีถังออกซิเจนว่ะ
โอ้โห
ตัวเอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะเหมือนติดบั๊กเลย
โอ้
ตามกูมาแล้ว
ขึ้นไม่ได้ฮะ
พี่เคมันผมมีถังออกซิเจนเลยอะ ในตัว
ใช่เหรอ
ไอพี่ตามลงไปปะเนี่ย
นี่มัน
ไม่มีเหมือนเหมือนเห็นไฟอยู่ฝั่งนู้นน่ะแปลว่ามันต้องโดดข้ามไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองโดดดูแป๊บนึง
เห็นด้วยครับ
ใช่เห็นไฟอยู่ฝั่งนู้นปะ
มันมีทางเข้าจะมีทางออกถ้ำอ่ะ
มันไม่จำเป็นนะ
ไม่แน่คนป่าอาจจะแปลงเป็นค้างคาวแล้วก็บินออกก็ได้
เอาไงดีพี่เป้ไปทางไหนดี
มันไม่น่าจะ generate ได้แย่ขนาดนั้นป่ะ
มันไม่ได้เจนนะ
เขาสร้างมาเป็น map ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เขาสร้างมันเป็นแบบ
อ๋องั้นก็อาจจะงั้นงั้นความเหี้ยมก็อาจจะมี
เออเป็นไปได้
หลอกหลอกมา หลอกมาเราเข้ามา
มันอาจ มันอาจจะตั้งใจให้เราเข้ามา
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่ที่ที่อยู่ใต้ดินกันนะที่เห็นเห็นกันนะเหมือนข้างบนอ่ะเป็นไอเนี่ยใกล้ใกล้แม่น้ำ
อือหือ
อืมใช่แก้ไปน้ำมากเลย
ข้างบนนี้มันคือแม่น้ำอยู่แล้วครับตอนที่พวกพี่ลงมา
ใช่ครับบนเป็นแม่น้ำ
ใช่ตอนตอนที่ผมเข้ามาใหม่นี้ผมเห็นเลยว่าพวกพี่อยู่ใต้น้ำกัน ไปทำใต้น้ำ
พี่เคใช่ทางนี้ป่ะครับที่เรากำลังวิ่งไปกัน
อ้าว เผาเกินหมายแล้วเหรอ
เนี่ย
แต่ยังไม่เกิด
เกินไปละ
เคกำลังมาอยู่อ่ะเห็นปะเห็นปะ
ผมอยู่ที่นี่
แล้วก็เผาจุติใหม่
เนี่ยเป้อยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
เห็นปะเห็นปะ ใช่ปะวะ
ใช่ป่าวะแม่งเหมือนจะใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่เป้เป้ไปได้
ใช่เหรอพี่
ไปไปไม่ได้อ๋อไปได้ว่ะ
นี่ไง
กำกำกำไม่ลง
หายแล้ว
ไปได้
พี่ผมจะตายแล้วขอขึ้นออก
ตายซะพี่บด
ไปได้เราไปได้
ไม่
เดี๋ยวจะรอดูก่อนว่าทุกคนจะโผล่ขึ้นตรงไหนกัน
อ๋อนึงนะพี่
นี่อยู่กับวัดเดอะเพาเนี่ย
ตอนนี้ ครับผม
พี่เคพี่เค
อ๋อเจอเจอเชือกเจอเชือกไปแล้วครับพี่
เดินมาเป็นแสงไฟให้ผมหน่อยดิพี่ผมจะปะผมจะเอาเชือกวางอ่ะ
ไปเร็ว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 พี่เค
เนี่ยอ่ะ
เออหลุดสักทีว่าโทษ
ผม ผม
พี่ผมออกไม่ได้รอผมก่อน
ผมนี่ lady first เลย
พี่รอผมด้วย
พี่รอพี่รออยู่มาเร็ว
เออเดี๋ยวนะอยู่ไหนกันครับผมโอ้โห
แล้วนี่พี่เคไปไหนแล้ววะทำไมผมมาคนเดียววะเนี่ย
พี่เผาอยู่
ไอ้เผากลับมาช่วยเพื่อนก่อนดิ
พี่เป้โบ๊ทแล้วก็เคอยู่เนี่ยมันเป็นนี่
อย่านะ
มันเป็นทางเพิ่มอีกอ่ะ
ข้างบนเป็นแม่น้ำเลยอ่ะ
ได้ยังวางเชือก
อื
ไม่ใช่
โบ๊ทมันไม่ใช่
ม
ทางออกเหรอ
ทางนี้เว้ยโบ๊ทมันต้องไปอีกทางนึง
คือผมมีข่าวดี
มันต้องกลับไปทางเดิมแล้วอ้อมมาเว้ยโบ๊ท
มี มีมีข่าวดีข่าวร้ายเอาข่าวไหนก่อน
อะไรครับข่าวข่าวดีก่อนเอ้ยโบ๊ทจะดันดิ
ไอ้ทาง ข่าวดีก็คือเราทางเราเจอทางไปต่อครับแต่ข่าวร้ายก็คือไอ้ทางไป
ทางออกเหรอ
มันไม่มีทางออก
ต่อเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกมันไปถ้ำอีก
เออใครอ่ะ
เออผจญภัยต่อไปไง
โอ้โหแม่งตามกูมาอีกเวนเอ้ย
ใช่ มันมันมันไปถ้ำ
ทางไหนลงน้ำ
เคไปดู
อีกครับ
อะโบ๊ท
กันแล้วกัน
ไอพี่
Adventure Time เลยทีเดียว
โดดไปพี่โดดโดดไปเลยพี่โดดไปเลย
ใช่เหรอ
คนแรกเลยอ่ะ
ใช่มันมันยังไม่ใช่ทางออกมันเป็นถ้ำต่ออีกยาวเลยอะ
ไม่แน่อาจจะไปทางออกก็ได้เผาอย่าเพิ่ง
ครับผมเราก็ต้องมาครับ
งั้นเดี๋ยวเดินสำรวจ
อ้าวเฮ้ยเราไม่รอกันเลยแล้วจะออกไงวะเนี่ย
รออยู่รออยู่รออยู่
พี่พี่ตีไปเรื่อยๆครับพี่ตีไปเรื่อย
ไม่แล้ว แล้วนี่ต้องไปทางไหนเนี่ยมัน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
พี่โบ๊ทเลยพี่โบ๊ท
มันลึกมากเลยนะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
พี่โบ๊ทกับพี่เป้ทำอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้โหโคตรลึกเลย
กำลังปีน
อ๋อกำลังปีนโอเคผมจะรอครับ
ๆเฮ้ยทำไมปีนไม่ได้
จะตายน้ำ
พี่เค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 จะไปเลยเหรอ
ไปวัดเผาเราไปด้วยกัน
ต้องการน้ำ พี่
ถ้าถ้าไม่ไปแล้วเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย
ตอนตอนนี้ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับ
เหมือนกันเนี่ยก็เลยก็เลยประจนภัยไงไม่งั้นเดี๋ยว
ถ้าตาย
ไม่ใช่ครับหิวหิวข้าวหิวข้าวในชีวิตจริงนี่แหละครับโคตรหิวเลย
ตายสองที
อยู่ข้าง
อยู่ข้าว
อืม
โอ้ย
ไปไหนวะ ไปไหนไปไหนไปไหน
ตามมาตามมาตามมา
แล้วนี่ทางนี้ไปไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางที่พี่บ๊อบไป
ที่หลุม
เฮ้ย
อ่ะทางนี้แหละ
นี่มันหลุมอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องไอ้เผา
ไปไปไปทุบดิครับ
กล่องมีขวานพี่ในกล่องมีขวาน
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พี่ถ้ามีมียาช่วยผมด้วยนะผมจะตายแล้ว
ครับผม
มันข้ามไม่ได้มันต้องวิ่งแล้วกระโดด
กล่องดี
เอาเด
อ่ะตรงเนี้ย
มีมีโซดาออกมาด้วยฮะมีโซดา
โซดานี่ดีเจโซดาเปล่า
นี่ไง
เอ้ยไม่ต้องวิ่งนะกระโดดนี่หว่ากระโดดธรรมดา
ใช่
เออเออโอ้จะ
ระวัง
ตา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 
ตายแล้วลบไม่ลบ
เฮ้ยเนี่ยโซดาเต็มเลย
แต่แต่แต่
ใช่
พี่มาช่วยผมก่อนพี่มาช่วยผมก่อน
เฮ้ย โอ้โห
พี่ พี่ผมเลือดออกแล้ว
กระโดดไม่ผ่าน
พี่ผมเลือดออกแล้วหน้ามืดแล้วพี่ ผมตายแล้ว
ไม่มียาว่ะ
โหตรงนี้มีตรงนี้มีโอ้
พี่
เออลาก่อนนะครับโบ๊ทจุติมา
โหตรงนี้พี่เพียบเลยครับพี่เค
พี่ผมดาวแล้วพี่พี่เค
เลย
พี่เค
ช่วยก่อน พี่เค
ตรงไหน
อ้าวชิบ
เฮ้ย
เร็ว
หายตก
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งย้อนกลับมาเฮ้ยโบ๊ท
เฮ้ย ผมผมมียาแล้วผมมียาแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่วอด
เฮ้ยวิ่งย้อนกลับมาเร็ววิ่งย้อนกลับมาเร็ว
ไปไปพาไปช่วยพี่ไม่มียา
อยากจะบอกอยากจะบอกทุกคนว่าเจออีกทางออกหนึ่ง
ไปไปไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ด่วนไปช่วยก่อนเราจะตายแล้ว
ไปไปช่วยกันพี่พี่เคผมไปช่วยกัน
กลับมาช่วยโบ๊ทก่อนเร็ว
ไปเลยไปเลย
เออเดี๋ยวไป
อ้าวเฮ้ย
ทันไหม
ช่วยแล้ว
พี่เดี๋ยวผมได้กลับแล้วเนี่ย
โบ๊ทโบ๊ททุกคือจะบอกว่าถ้าจะมาอีกนิดหน่อยนะ
ครับพี่
มีทางออก
เร็ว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 กะเพราวิ่งกลับมาเร็ว
กลับอยู่
โอ้ตายแล้วเนี่ยแม่งเกิดเกิดไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ ลงไปไหนวะเนี่ย
ยังโอ้โห
จุดไฟก่อนจุดไฟก่อน
ทันดิทันดิ
ครึ่งหัวกะโหลกครับพี่
จำ จำจำไว้นะพี่โบ๊ทนะต่อไปนี่
ทัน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 ถ้าถ้าวิ่ง
ต่อไปนี่อย่าทิ้งผมบอกเลยเห็นไหมผมยังมีค่าอยู่
กูไม่เห็นแสงเขาเลย
โดดลงเลยกะเพราโดดเลย
เอาเร็ว
ตอนแรกตอนแรกอะไรนะทิ้งไอ้เผาไว้เลย
ไอ้ที่จะตายแล้วมึงจะพึ่งเลยเร็ว
เอ อนี่วิ่งอยู่เนี่ยโถสปินอยู่
เจอเต็นท์
วิ่งกระโดดเท่ากันเร็ว
นิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกูเห็นแสงไฟแล้วตอนนี้เห็นคนโอ้ยเห็น
ไหนวะ มาแล้วเอ้ยอีอีอี
เต็นท์เต็นท์เต็นท์
โอ้เห็นหน้าคนโอ้
เออ
โอ้สุดยอด
โอ้
โธ
ทันปะยอดทันทันพี่
เจอเต็นท์ตรงนี้
ตอนนี้ผมหิวข้าวมากอะ
โอ้ทะเลสาบนี่มันทะเลนี่ทางออกทะเล
ชีวิตจริง นี่คือทางออก นี่คือทางออกใช่เนี่ยทางออกเนี่ย
พี่เคเจอแล้วเหรอ เยี่ยมเลย
พี่เคเนี่ยผมมาหาพี่แล้ว
เจอหลุมใช่ไหมเจอหลุมใช่ไหมไหน
โอ้ยไฟไฟ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ใช่ทางออกเหรอ
พี่วอปป่ะ
น่าจะใช่เนี่ยเห็น
มันมีทางออกอีกทางมันมีทางทางหนึ่งเว้ยเจอแล้ว
เห็นพระอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
พี่วอ
ขึ้นไงวะเนี่ย
ตรงนี้มีอะไรกินวะพี่
ปป่ะพี่วอปป่ะ พี่วอปป่ะ
กูโดดตกไปตั้งนานแล้ว
มันให้
เอา
โดดไม่ผ่าน
ไม่มีไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไรกิน
ต้อง
เฮ้ยมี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 นี่เป้
เห็นเห็นที่ยืนอยู่ป่ะ
แล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วยชิบหาย
อ่ะ
อ่าเนี่ย
เผา
แล้ว
ไอ้ตรงที่กูยืนเนี่ยคือทางออก
ให้อยู่ คนไหนเป้
ไอ้กล่องพวกนี้มันเปิดได้ป่ะพี่
เว้ย
ตรงไหนพี่อาร์มตรงไหนนะ
เป็นอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำ
โอ้นี่ไงโหของเต็มเลย
พี่ขอด้วยพี่
เออเก็บเก็บเก็บ
พี่ขอด้วย
ไม่มันเป็นกล่องแต่ละคนเลย
ขอขวาน
อืมมัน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 เป็นของไม่ซ้ำกัน
โอ้ยขึ้นไม่ได้
โอเคจุดไฟ
มันเป็นของไม่ทับกันมันเป็นของไม่ทับกัน
เฮ้ย
นี่นี่ตรงนี้ใครหิวกินตรงนี้
ขาดขาด ขาดขาดไม้สองอันอะ
เนี่ยไม้เนี่ยเยอะแยะบนพื้น
อืมสุดยอดโอ้ยคุ้มค่าว่ะ
มองไม่เห็นเลย
เอาอะไรมาเผากินได้ไหมเอาขาคนเหรอ
เอออยากจะบอกว่า
นั่นไงแขน
ได้ครับ
อืมขาคนได้กินได้
คนน่ะกินดิกินดิ
อ๋อคือคือเวลานี้ต้องกินขาคนแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วถูกต้องที่สุด
จริงๆเราก็กินมานานแล้วนะแค่เผาไม่รู้อยู่
โอ้โห
<laughs>
ใครเก็บ
เดินกลับแล้วเนาะ
ใครใครเก็บขวานใหญ่ไปอ่ะ
อามตรงนี้คืออะไรอาม
โอเค มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้กินเท้าคนเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้คืออะไร
ตรงไหน
ใครเก็บขวาน
ไหน
เนี่ยเห็นอาร์มชื่ออาร์มอยู่ข้างบนน่ะมันคือหลุมใหญ่
พี่วอฟครับ
หืม
ใช่มันเป็น
พี่วอฟไป พี่วอฟ
มันเป็นไอเนี่ยเห็นพี่เคเห็นที่ผมยืนอยู่ป่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่วอฟ
เนี่ยตรงนี้คือทางออก
พี่พี่ครับผมไปช่วยพี่วอฟนะ
อะไรอะไรอะไร
เจ๊จะออกไงวะ
คือคือคือผมกลับบ้านละแม่งมืดละเดี๋ยวคนป่าแม่งมาผมไปละบาย
อ๋อต้องล้อไปต้องล้อไป
พี่ผมช่วยพี่วอฟก่อนนะพี่พี่วอฟจะตายยัง
เรา
ไหนพี่เคทางไปต่อทางไหนต้องนั่งไปทางนี้เหรอ
เฮ้ยโบ๊ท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 พี่เจอ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับพี่
ของดีว่ะโบ๊ทมานี่โบ๊ทมานี่โบ๊ทมาหาพี่
มีอาหารบ้างมีมีอะไรกินบ้างพี่เรื่องเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็ว
เจออะไรก็บอกกันด้วยเนาะ
นี่ครับ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้
ครับได้ได้
ตรงเนี้ยเห็นป่ะมีของอยู่อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาได้มาตรงนี้มาตรงนี้
เออ
โอ้ยพี่เคไปต่อเลยปะ
เดี๋ยวรอรอนี่มาตรงนี้มาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยพี่บ๊อบก่อน
เขาเขาเก็บของกันอยู่
ช่วยพี่บ๊อบก่อนครับพี่บ๊อบยังไม่มาเลย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบทำอะไรอยู่
อ้าว
มันโดดไม่ได้อ่ะมันเหนื่อยมาก
เฮ้ยโดดได้พี่มันโดดได้แค่ทีเดียวใช่ป่ะ
อืมมันโดดไม่ผ่านเมื่อกี้ตก
ใช่ใช่ผมโดดผมโดดทีเดียวผ่านเหมือนกัน
ไอ้เผารอเพื่อนก่อนไอ้เผา
พี่บ๊อบผมเดี๋ยวผมย่างอาหารไปให้พี่บ๊อบผมย่างอาหารไปให้
ให้ผมขอไปส่องนิดนึง
โบ๊ทมาทางนี้โบ๊ทมาทางนี้ทางนี้มาหาผม
เดี๋ยว พี่โอเคโอเคไม่ต้องพี่รอพี่บ๊อบก่อน
มาหาพี่มาหาพี่เดินมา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 
โอเค มันมันไป
ตรงเนี้ยมีของปะตรงนี้โบ๊ทมีของปะ
อ๋อมันไปทางมัน
ไม่มี
ตรงนี้ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้
ไปทางขึ้นไปหาพี่ปีศาจครับ
โอ้โห
นี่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 
ไม่มีไม่มี
นี่ไงนี่คือทางออก
มีของปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย ชิบหายแล้วหนาว
พี่เห็นเหรอ
ตรงไหนทางออก
ใช่ไหมวะเห็นเฟิร์สอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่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 
ใช่ใช่อารมณ์แถวๆนี้แหละ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบมา
ใช่ใช่ก็
โอ้ย
ทันเปล่า
คือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
พี่เคทาง ทางนั้นนี่คือมันมีมันมีเชือก
โอ้โหจอเทา
พี่ผมช่วยบ๊อบก่อนนะ
ด้วยฮะ
มองไม่เห็นเลยว่ะ
มีมีเนี่ย
เราต้องออกเป้มาพี่เป้ช่วยบ๊อบก่อนเราต้องออกพร้อมกันพี่
ใช่ต้องออกไปพร้อมกัน
โอเค
มอง
เดี๋ยวสำรวจให้ก่อนแป๊บ
มาด้วยกันไปพร้อมกัน
ไม่เห็น
นึงไอ้เหี้ยมืดมืด
มองไม่เห็นอ่ะ
มันมืดมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ยอดไม่ได้ผมมียามาพี่สองขวด
หืม ได้ยินเสียงใครวะ
โอ้เนี่ยตกกระโดดแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะนี่คือทางออกป่ะ
น่าจะใช่
เอาเอาจอดับ
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าถ้าไม่ใช่กูทำไงวะเนี่ย
รอบ
โอ้โหมองไม่เห็นเลยจะจะโดดยังไงวะเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ไหวแล้วครับหิวข้าวครับ
พี่บ๊อบ
อือหือ
หิวข้าวนี่หิวข้าวจริงใช่ไหม
เมื่อกี้ย่างย่างไอ้นี่อ่ะอ้าวอืม
หิวข้าวจริงครับ
ครับ
เอา
โอเคครับ
พี่บ๊อบเร็ว
เฮ้ย
พี่บ๊อบ
เอาโหเนี่ยไม่งตกเงี้ยมันไม่ถึงอ่ะ
ไม่พี่ต้องวิ่งไปสุดสุดหินแล้วค่อยกระโดดผมโดดผ่านนะไม่ต้อง
ชิบหายแล้ว
พี่บ๊อบ
วิ่งด้วย
มันวิ่งไม่ได้
พี่บ๊อบหิวข้าวใช่ป่ะ
ไม่ผมก็ไม่วิ่งเหมือนกัน
จะได้เอเนจีหมดเปล่า
เออ
ไม่มันมันมันไม่ต้องวิ่งก็ผ่านได้
เฟิร์ส
ว่า
ตรงนั้นอะ
โอ้ยโอ้ยตกแล้ว
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
พี่บ๊อบพี่บ๊อบเดี๋ยวผมเอาข้าวกิน ทำข้าวกินกันพี่
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้กำลังปีนขึ้นมาอยู่น่าจะเป็นทางออกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหแดงแป๊ด
น่าจะใช่มั้ง
ใช่ใช่ใช่ทางออกนั่นน่ะทางออกอยู่นั่นน่ะ
จอ
เดี๋ยวเราต้องรอดไปด้วยกันพี่ไม่ต้องกลัว
คือคนป่า
เป็นการเป็นการผจญภัยที่
โอเค
festival อ๋อ
อ้าวเฮ้ยดาวแล้วน่ะ
ไม่ต้องกลัวพี่ผมมียามา
มีมีผมก็มีกำลังวิ่งไปหาพี่เลยไม่ต้องกลัว
เอาเอาพี่บ๊อบเร็ว
ดาวไปสองแล้วไม่ใช่เหรอน่ะ
อ่ะโอเคพี่บ๊อบลุกขึ้นมา
อ้าวเลือดเต็ม
ไออาหารหมดอาหารหมดอาหารหมด พี่บ๊อบเราลงเลยพี่บ๊อบ
ใช่เจอทางออกแล้ว
เนี่ยทางออกนั่นแหละถูกต้อง
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ
โอ้โห
ฮะฮะ
ลงด่วน
จะถึงเส้นชัย
เลยพี่บ๊อบเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ยมารับแล้วมารับแล้ว
โดดลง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 เลย
ลงเหรอ
มารับแล้วมารับแล้ว นี่ไงทางออกอยู่นี่
พี่บ๊อบนะครับ พี่บ๊อบนะครับ
ไปไปไปเฟิร์สเฟิร์สไปมีอาหารอะไรเปล่าไปช่วยเพื่อนก่อนไป
เดี๋ยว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 
อือหือ
อาหารจะเก็บนะผมเผาไว้พี่บ๊อบอยู่
โอเค แล้วมาเรา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย
พี่บ๊อบไม่ต้องกลัวครับผมมาครับ
เอ้าติดบั๊กเชือกว่ะ
ผมมาครับพี่
ไปไปไปช่วยเพื่อนไปช่วย
พี่บ๊อบไม่ต้องกลัว
นี่จุดไฟ
เพื่อนไปช่วยเพื่อนเราเราเจอทางออกแล้ว
เอากิ่ง เอากิ่งไม้ใส่ดิอ่าโอเคจุดไฟก่อน
ขอหน่อยขอหน่อยนี่ก็หิวเหมือนกัน
<sighs>
พี่บ๊อบเร็ว
โอ้ย
สักอย่างสักอย่าง
ตอนนี้ช่วยช่วยบ๊อบมียาอยู่ครับ
เฮ้ย
พี่กับตา
ได้โดดได้แล้ว
กูมีเนื้ออยู่นี่หว่า
พี่บ๊อบเราจะโดดได้อยู่
ยังยังโดดไม่ได้เพราะมันหิวอ่ะ energy ไม่มีเลย
โอ้โหเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่แต่แต่พี่มียาอยู่
เรา
มันไม่ต้อง
โอ้เฮ้ย
มันไม่ต้องโดดก็ได้พี่มันไม่ต้องวิ่งอ่ะกระโดดแค่ทีเดียวก็ผ่านแล้วพี่
โอ้ยตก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 ชิบหาย
เร็วเร็ว
เรียบร้อยไม่รอด
ลาก่อย
ไม่รอดเลย
รอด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 
เออรอดได้ไงวะ
พี่พี่อ๊อฟเลยพี่อ๊อฟ
โอ้โห
เป็นยังไงเจอทางออกแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้วออกมาได้แล้ว
เจอแล้วครับ
พี่อ๊อฟเลยครับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
แต่ผมจะหนาวตายนะพี่
เออจะหนาวตายเหมือนกันเนี่ย
ต้องรีบไปถึงตรงอะไรให้ทันพี่
พี่วอฟครับมากระโดดตรงมุมนี้นะพี่อย่าไปกระโดดตรงกลางนะต้องกระโดดตรงมุมเนี้ยมุมเนี้ยมันอยู่ต่ำที่สุดผมผ่านเพราะกระโดดตรงมุมนี้เนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่ผมผมกระโดดมุม
อ๋อ
โอ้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 
โอ้บอกเลย
มีการกระตุกเกิดขึ้น
แรงเกมนี้สำ
จังว่า
อ้าวเฮ้ย
แรงเกมนี้สำคัญมากเลยนะใช้มั่วๆไม่ได้นะ
ต้อง พูดเลยครับคือ ผมอยู่ในถ้ำเนี่ย
พี่เป้หลบ
แทบแทบอ้วกอ่ะจะเอียนชิบหาย
พี่เป้หลบ
ถึงกับขั้นนั้นเลยเหรอ
จริง
เป้หลบไปให้พี่อ๊อฟเดิน โดดตรงมุมพี่อ๊อฟ
คือรู้สึก มันเป็นมันเป็นอารมณ์ที่แบบเมาเมาถ้ำ
มุมมุมไหน
มุมนี้
อะครับ
เฮ้ยมีตัวแห่ติดกับเอ้ยอะไรวะเนี่ย
มุมนี้มุม เอาแล้วพี่
มุมเนี้ยเหรอ
เออโดด
โอ้ ยค่อยยังชั่ว
ตั้งเลยครับ
เอาตบมือหน่อยครับตบมือ
ข้างหน้า
แปะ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 
หน่อยถึงแล้วครับ
แต่ตอนนี้หิวจัดแล้วเนี่ย
ตบมือ
ข้างหน้าพี่มีกระต่ายย่างอยู่กับตัวเฮียย่างอยู่ผมย่างไว้อยู่
อ๋อโอเคโอเค
ตัวเฮียย่างด้วย
เฮ้ยเดินรอเ
มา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 
พี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ดินรอด้วย
ไป
รอแป๊บ
วิ่งไม่ได้
เฟิร์สปะ
นึง
เดินรอด้วย
เรามามาพร้อมกันเราต้องกลับพร้อมกันพี่
ยืนรออยู่ตรงนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้ยล่วง
เดี๋ยวว่ายน้ำไปแป๊บนึง
มาด้วยกันดิเฟิร์ส
กัน
ลงลงอยู่ลงอยู่แป๊บหนึ่ง
เผื่อเจอตัวตัวเฮีย
ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมขอไป
ตัวเฮีย
ไปนี่ก่อน
เฮ้ยเสียงเหมือนตัวอะไร
ลงไหนลงเนี่ยเหรอ
ตรงนี้เลยพี่
ลงมาแล้วพี่ อาหารทั้งสองชิ้น
ไม่เสียงอะไรวะ
ก่อนที่จะไหม้พี่ก่อนที่อาหารจะไหม้ ไม่เหลือ
อืมไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เนี่ยมันจะมีกล่องตรงนี้พี่ทุบได้เลยนะ
อ่าใครตายนะ
ยกกินเลยพี่เลยมีมีผมระยางพี่แล้ว
ผม
อืมเดินเดินนี่ไป
ผมผมจะผมลอยที่ปากทางออกเด้อ
โอเค
มีใครตายตรงนั้นนะ
โอ้โอ ผมว่าผมคงต้อง
ตรงนี้มีกล่องพี่วอฟพี่วอฟขวามือพี่มีกล่องไหมครับ
ผมเอ่อผมว่าผมคงต้องลงลงไปหาพวกพี่แล้วล่ะครับ
มาแล้วไป
ข้างบน
มา
มาปะ
ผม
รับแล้วมารับ
แล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
แล้วโบ๊ทไป
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่วอฟครับพี่วอฟครับ
โอ้ยระวังระวังล่วงระวังล่วง
พี่วอฟขวามือมีกล่องไหม
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยข้างบนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ
เจออะไรอ่ะ
ปาปา
คน
กล่องอยู่
วอปไป
ป่าเพียบเลย
ไหนพี่
เฮ้ยกล่องกล่องมันกลับมาเกิดแล้วนี่เนี่ยกล่องกลับมาอีกแล้ว
เออ ทุบทุบทุบไปหมด
อ้าวไอไอไอข้างในนี่มัน
เว้ยคนป่าเอ้ย ตกเลย
พี่ว่ามีนมมีน้ำมีนมมีน้ำ
อย่าลงมานะ โอ้โห
หมูได้น้
ไปพี่พี่พี่ครับหนังสือพิมพ์เขียนว่าอะไรวะพี่มาอ่านดิ
ไหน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 
อืม
เนี่ยหนังสือพิมพ์ตรงพื้นอ่ะผมจะเป็นปริศนาแน่นอนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ไหนเดี๋ยวผมไปอ่านแป๊บนึง
มีกระสุนปืนเนี่ย
ำเออ
โอ้น่ากลัว
ไหนหนังสือพิมพ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วกล่องนี้ของใคร
ไหนว่าหนังสือพิมพ์
พี่พี่อ๊อฟ กล่องพี่อ๊อฟหมดเลยครับกล่องพี่อ๊อฟหมด
ฮะฮะ
เฮ้ย
เลยครับ
อ่ะเอาหลบหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตีโดนครับ ใครเนี่ย
Financial Time
โอ้โห
เคหลบเคหลบ
คนป่า
มองไม่
เคหลบหน่อย
ภาพอย่างนี้อ่านไม่ออกอ่ะ
เห็นเลย อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
หลบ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 
แป๊บ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวตีโดน
นึง
โอ้ยเมื่อกี้ก็ตาย
มามามา ตอนนี้หาทุกคนได้หมด
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ตรงนี้มียาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มียาโบ๊
เอเวนเอ้ย
ใช่พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟผมมีผมเก็บแล้วครับ
ท เนี่ยเนี่ย
คือของ
หิวอีกแล้ว
ตรงเนี้ย
ของคนหนึ่งจะไม่เหมือนกันพี่พี่เก็บไปได้เลยครับเพราะของคนหนึ่งมันจะเป็นของของคนนั้น
เออเออเร็ววอปไปไปแล้ววอปไป
อ๋อ
เดี๋ยว
ปะ
ข้างบน
เก็บยายัง
ปะปะ
ตรงนี้เดี๋ยวเก็บยายัง
ตอนนี้ผมต้องการความช่วยเหลือบ้าง
ไหน
เนี่ย
แล้วเนี่ย
ยังยังยัง
เก็บเก็บเก็บไปเลยพี่อ๊อฟแล้วก็กินเลย
โอ้ย
กำลังจะไปถึงรอก่อย
เฮ้ยเราจำเราจำทำ
โอ้ข้างบนเพียบเลย
เราจำทางทางเข้าถ้ำอันนี้ไว้ได้ป่ะมันลงมา
โอเค
จำได้ผมจำได้ครับ
เก็บยาได้ตลอดเลยเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้ได้
ผมจำ
เออว่า
ได้ได้
ได้เราต้องกลับมาหลุดของ
ยามันอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ยกระตุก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 
อะเนี่ย
โอ้โอ้กระตุก
โอ้
ผมลื่น
ตาย
ผมลื่นผมโคตรลื่น
ตาย
เป็นไงแต่ละคนคอมแรงแม่งโดนกระตุกหมด
โอ้โอ้กระตุกกระตุก
กระตุกกระตุกแล้วล่วงลงมาเลยอ่ะ
ผมผม ผมก็ไม่กระตุกนะอ้าวพี่
แม่ง
เฮ้ยพี่อาร์มทำไมล้มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังขึ้นไปช่วย
อาร์มตาย พี่อาร์มผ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 มเองผมเองยาผมใช้ให้หมดไปเลย
อ้าว
ไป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 ลุย
อ่ะ
หายไป
ผมอยู่ใกล้ๆกันพี่อาร์ม
แม่งปีนเชือกลงมาจู่ๆลงลง
โอ้โห
ปลอดภัย
มาเฉย
กระตุก
ปลอดภัยไม่มีคนป่ายาว
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มอยู่ข้างบนนี่พี่อาร์มไม่เจอคนป่าเหรอ
เจอ
เออเห็นไหมเนี่ยผมผม
เลยหนีลงมาข้างล่างนี่ไง
ใช่ผมก็เพิ่งหนีลงมาเหมือนกัน
คือถ้าเกิดล่วงลงมาเนี่ยมันจะเจอแท่งเสียบเนี่ย
โอ้โหเสียวมาก
ใช่ใช่
นี่ไงมาแล้วเนี่ยโบ๊ทตรงเนี่ย
อืม เฉียวมากนี่คือแบบเงียบเลยเอ้ย
เอ๊ะ
นะฮะนะฮะ
ไม่ได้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 จะไปรู้
ๆสิบแปดบทเลยนะ KraProw ได้ข่าวจะนอกใจแฟนด้วย
อืม
ไม่มี
อืม
ผมยังไม่มีแฟนยังโสดอยู่
อืมปาปาขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
กลุ่มนี้โสดหมดครับมามา
โสดหมดเลย <laughs> พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอะไรพี่โบ๊ทอะไรเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  หางานเข้ากูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออขอแก้คำนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อแฟนกดมา
หา
<laughs>
ดูผมผมไม่โสดนะครับผมไม่โสดนะครับ
เหรอ
ผมโสดครับผมโสด
วันวันนั้นเห็นเคไปเที่ยวกับใครอยู่อะ
นะ โป
เฮ้ย
โปรโมท
อ่า
เอางี้เลยเหรอวะ
เอามีประเด็นมีประเด็น
งานเข้า
เฮ้ยเราเอางี้เลยเหรอวะเฮ้ย
โอเค
ผมผมสดนะครับผมสด
มาครบไหม
สำหรับผมผม
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวตัดเชือกให้
ขอ
มาครบแล้วนะมาครบแล้วใช่ไหม
ตัดเชือกให้
ขอ
โอ้
มาแล้วขึ้นขึ้น
โปรโมท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออย่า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 
อย่าตัดอย่าตัดตัดที่ขึ้นไม่ได้กันเลยนะ
อย่าตัดเด็
ขอโปรโมทตัวเองนะครับผมโสดนะครับ
ไป
โอ้โห
นะจีบ
โอ้โห
พี่
ได้ครับ
พี่อยู่ตรงข้างล่างเป้นะฮะ
ผมผมผมก็โสดครับผมก็โสดจีบได้ครับ
โอ้
ครับผม โสดจีบได้ครับโสดจีบได้ฮะ
ไปแล้วเว้ย
ปาปาปาขึ้นไปขึ้นไป
ผมโคตรผมมีโคตรเหมือนตัวพี่เคอะ
หน้า หน้าหน้าหล่อพ่อรวย
อือหือเสียงดัง
เฮ้ ย
เสียง
เฮ้
คือข้างบนนะครับดักรอสองสามตัวพี่โบ๊ทขึ้นไปก็เจอไม่ต้อง
ย
ข้างบนจะมีคนต้อนรับอยู่นะฮะ
คิดมาก อืม
ไม่ขึ้น
มีพนักงานต้อนรับอยู่
นั่นไม่ขึ้นนั่นกู
อ่ากูกดลงแล้วได้ไหม
นั่นกูไม่ขึ้น
กดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ทใจเย็นโบ๊ทโบ๊ทพี่พี่ชะเง้อไปดูก่อน
เฮ้ย เฮ้ยตกลงลงเหรอ
โอเคพี่
ไปเลย
อุ้ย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 
ไหน
อุ้ย
เดี๋ยวไป
พี่
อุ้ยจอค้างจอค้าง
ไป เอา
โอเคหายค้าง
โอ้ตกเลยว่ะ
เอาเอาค้างค้าง
มันไปแล้วว่ะ
เออกลับบ้านเราได้
เอาวาร์ปกัน
ไอ้มันก็ไม่ได้อยู่
แล้ว
โอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมา
วาร์ปกันสนุกเลย
โอ้โหไปแล้วเขืออะไรอยู่เนี่ยโห
แล้วขึ้นมา
อยู่เนี่ย ข้างหลังพี่เฟิร์สอะ
บ้านอยู่ไหน
โหได้
บ้านอยู่
เอา
บ้านนะพี่
ไหน
นี่ไง
ข้างหลังพี่เฟิร์สเนี่ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยพี่ทะเล
ลุมมันดิ
ทะเลพี่ริมทะเลมีของริมทะเลมีของ
ลบมันกระทืบมัน
อุ้ยอุ้ยของเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยเต็นท์เต็นท์
ไหน
มันไม่มีของหรอกครับมันมีแต่เต็นท์แต่ไม่มีของ
มี ริมทะเลอ่ะเครื่องบินไม่เคยแบบดูพวกเอาชีวิตรอดเหรอแบ้บ
เฮ ย
พวกขวดน้ำมันจะพัดไปตามริมทะเลอะเผา
เออ อย่านะ อย่านะผมมีพระนะ
ซัดมันดิซัดมันซัดมันก่อนซัดมันก่อน
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทไม่เจอคนป่าเลยทางนั้นเขามองเขามองพี่อยู่ในตอนนั้น
อ้าว
เฮ้ยแล้วบ้านอยู่ทางไหนอ่ะ
เอ้ยมียาไอ้
นู่นไงข้าง
บ้านบ้าน
ไม่ใช่มีหินเหรอ
หลังนั่นน่ะ
อยู่อีกทางข้างหลังโอ้โห
ไม่ไม่เห็นรูปไอคอน
มันวิ่งตามมาวิ่ง
เฮ้ยสู้สู้ดิสู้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 
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยชิตอุ้ยชิต
เฮ้ยคือ มันเยอะมันเยอะ
เยอะว่ะ เยอะมันเยอะ
มันเยอะไปแต่ทางนู้นมีสองสามตัว
มันเยอะเหรอ
กลับบ้านเถอะ
น่าพี่อาร์มพี่อาร์มทางนู้นมีสองสามตัวนะโอ้โหมา
มันเยอะโอ้โหโอ้โห
อุ้ยพี่
ไปแล้วเว้ย
คนป่าอะไรวะเนี่ย
โหแม่งแม่
เยอะ
ใครบวกกัน
งเยอะว่ะ
เยอะเหรอเยอะเยอะเหรอ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยเราเรามีเรามีที่ชุบกันเยอะเรามีที่ชุบกันเยอะก็
โอ้ยโดนตีแล้ว
เฮ้ยเรามี
หวดมันเลยหวดมันเลย
เอาบวกเลยป่ะบวกเลยป่ะ
เรามาเป็นทีม
เอาสิวะเอาสิวะ
เอาสิวะ
โอ้เฮียอะไรอะ
เอาสิวะเอาสิวะเอาสิวะเอา
คนป่า
วัดปะล่ะวัดปะล่ะ
สิวะ
คนป่า
วัดปะล่ะ
แม่งโคตร
ไฟบอ
ล้มล้มล้ม
เถื่อนเลย
ไฟบอ
ล้ม ตาม
หมายไม้ตัวแล้วไม้ตัวแล้ว
เอ้ยดูมันลุมเลย
เออ
ไฟบอไฟ
อืม
ลุงสมลุงลุงสมหญิง
บอ
อืม
อืมอืม
อ่าลมโซมหญิง
ลุมโซมลุมโซม
เก่ง
ลุง
เราเป็นเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชาย
เออ ไม่มีนมอย่าคิดสดเอ้ย
เนี่ย
แน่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  แน่
นี่แน่
เฮ้ยเผาเผาระวังพี่เฟิร์สเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมพี่เฟิร์สลบ
เอาอีดอก
โอเคกันหนาวกันหนาวกันหนาว
พี่เฟิร์ส
อันทำไมทำไมก็เป็น
เฮ้ยเฮ้ยกินข้าวกินข้าวกินข้าว
อร่อยแล้วเฮีย
ถ้ามันไม่ก็ต้องเป็นใช่
เอากิน
กินข้าวกิน
กินข้าว
ข้าวก็
ข้าวกินข้าวเรากินข้าวกินข้าว
กินข้าว กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวทำอาหารเร็วทำอาหารทำอาหาร
เออทำอาหารทำอาหาร
เตรียมวัตถุดิบเตรียมวัตถุดิบ
โคตรปาเถื่อนเลยไหม
คนละไม้คนละมือ
ปาเถื่อน ปาเถื่อนมากอ่ะปาเถื่อนที่สุดอะรับไม่ได้
โอ้
เห็นเขาบอกว่าส่วนแขนอร่อยสุด
เออ
เคยกินนะเด้
โอ้ย
อย่างอย่าง KraProw ต้องกินส่วนหัวนะสมองสมองจะได้มีกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้
บำรุงสมอง
โอ้โหเฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
แรงอ่ะ
เอ้ยกลับบ้าน
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วกลับบ้านเถอะ
perfect ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ทำไมตรงนู้นมันน่าวิ่งไปจังวะไปข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ
ผมขอไปกินกระต่ายข้างล่างดีกว่า
โอ้โหชิ้นส่วนแม่งเยอะจังวะ
เฮ้ยพี่พี่ดูพระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันพี่พระอาทิตย์ขึ้น
ไหนไหมที่ขึ้น
ไหนวะ
เฮ้ยข้างล่างมีเรือวะ <coughs> ข้างล่างมีเรือ
เอ๊ะเฮ้ยไปไปไป
ไหนเรือ
ไปไป
ผจญภัยผจญภัย กูกินแล้วกูไม่สนแล้ว
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไปแล้ว
พี่
หิวอ่ะ
พี่ผจญภัย part หน้าไหม part นี้เราเรื่องยาวมาแล้ว
มาแม่เราหยุดตรงตรงนี้ไง
อืม
part หน้าเราก็ไปลุยกันเลยดีวะ
โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์
เออ
subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม part หน้านะครับว่าเราผจญภัยที่อะไรที่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับเรายังไม่สร้างสะพานโอเคสวัสดีครับ
อู้
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดี
บาย
สวัสดีคร
บ๊ายบายครับ
ครับ
ับ
See you again เย้เฮลแล้วเจอกันครับ
See you again.